สวัสดีค่ะ หนูจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ถ้าความรู้สึกนะคะ ครูเผือกอะค่ะ คือคนที่ มหัศจรรย์มากนะคะ จริงๆ คือหนูอะมองว่า หนูรู้จักคำว่ามะระผักไห่อะคือมะระขี้นก แต่เราก็จะมาคิดว่าเราสามารถที่จะส่งเสริมหรือเอาไปทำอะไรได้ไหม หนูคิดว่ามันไปไม่ได้เลย แต่ครูเผือกอะค่ะ เขาคือคนที่ทำในสิ่งที่คิดว่ามันเป็นไปได้ไม่ได้ เป็นไปได้ยากอะให้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ อย่างหนูอะคือคนโชคดีคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ทาน
เค้กมะระขี้นก
ไอเค้กมะระขี้นกค่ะ มันเป็น อย่างแรกที่เปิดโลกของหนูก็คือ ครูเผือกทำยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ เป็นเค้กที่แบบ มันอร่อยมาก ไม่ขมเลย จากนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่า เมนูของครูเผือกอะค่ะ เราก็จะกล้าเปิดใจที่จะชิมมากขึ้น ตั้งแต่เค้กมาเป็นแยมมะระขี้นก ถ้าเกิดทุกท่านได้มีโอกาสชิมอะค่ะ อยากให้ชิมจริงๆนะคะ เพราะว่า มันแปลกใหม่แล้วก็ ต่างจากสิ่งที่เราคิดเลยอะค่ะครูเผือกคือตัวแทนของความหลงใหลในมะระขี้นกอะค่ะ จริงๆค่ะ
มิสเตอร์มะระขี้นกไอ